สวัสดีค่ะ มาดามรถนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ มาห้าง JC ของเรานะคะ ก็คือ ห้างของเราเลยนะคะ ตรงนี้ Joy and Coin นะคะ วันนี้มาดามรถก็จะพา มาห้าง JC นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะทำการเปิด 9 โมงเช้านะคะ รอลูกค้าเพื่อที่จะมาเอายาเพื่อสุขภาพของ ซ่อมแซมเซลล์บำรุงเซลล์นะคะ ของมนุษย์ทั้งโลกนะคะ สนใจนะคะที่นี่ได้เลยค่ะนะคะ ก็คือว่ามาดามโรสทำมาประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ <coughs> ค่ะ ตรงนี้เป็น ตรงข้ามกับคอกทีสเรือนแพนี่เองนะคะ ค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ Honda ค่ะ มีตรงนี้ มี Honda แล้วก็มีเซเว่นนะคะ อยู่ตรงข้ามเซเว่นนี่เลยนะคะ ค่ะ อันนี้จะไปดูป้ายของเรานะคะ ป้ายห้างของเรานะคะ ตอนนี้กำลังทำถนน ค่ะ แล้วก็ทำไฟด้วยนะคะ นี่นะคะ ห้างของเรา ค่ะ ค่ะมาดามรถทำตรงนี้มา3 ปีแล้วนะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ทำหลายๆอย่าง อย่าทำอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เกิดวิกฤตนะคะ แล้วก็มีลูกค้าวันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกค้า ลูกค้าเป็นความดันนะคะ เป็นความดันกับเบาหวานนะคะ วันนี้จะมารับยาไปทานแล้วก็ บอกให้สามีทานด้วยค่ะ เพราะว่า ความดันเบาหวานเขาลดนะคะ ค่ะ รอลูกค้าอยู่ค่ะตอนนี้นะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ความสัมภาษณ์สดนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ